สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่าน วันนี้สาวดำพารวยก็มาที่แผงขายลอตเตอรี่ที่อำเภอเมืองพลนะคะ ก็จะมาถามนะคะว่ามีเลขดังตัวไหนบ้าง เลขไหนขายดีบ้างนะคะ <laughs> สวัสดีจ้าตัวเลข
จ้าแม่สวัสดีค่ะ
ค่ะ มีเลขตัวไหนขายดีแล้วลูก
ตัวนี่เหรอคะแม่นั่งอยู่เหรอคะ
น้ำนี่แหละติ
9889แม่
9889เนาะลูกเนาะ
ค่ะแม่ได้ตัวไหนค่ะ
คุณแม่กะอันได้มา56ลูก
มา56 56กระดังอยู่แม่56กับมดแล้ว
56หมดแล้ว
ค่ะ
อ๋อคันบ่มันหมด56เขาก็ซื้อ57มัน
หาจ้า
57ก็
เรียก75แม่
อ๋อเหลือแต่75บัดนี้โอ้ยท่านผู้ชม ตอนนี้สาวดำพารวยก็อยู่ที่แผงลอตเตอรี่นะคะ ที่ขายอยู่หน้าธนาคารกรุงไทยนะคะ ก็มาถามทุกท่านดูนะคะ ว่าเขาซื้อตัวไหนกันบ้าง เลขตัวไหนดังบ้าง เลขตัวไหนมาแรงที่สุดคำว่ามาแรงคงจะมากันเยอะนะลูกเนาะ
จ้า
<laughs> เดี๋ยวถามอีกต่อไปนะคะ อ๋อ มีเลขแต่เลขดังกันยังอยู่ตอนนี้เนาะ เลขดังกันยังอยู่10 ใบในเท่าไหร่ค่ะนี่10 ใบ
1,300จ้า
ลดบ่ได้แล้วแม่นบ่
ลดบ่ได้ละค่ะเลขดังลดบ่ได้เลย
อ๋อ ลดบ่ได้เลยเนาะ
มันปังแล้ว
แต่มันดังแล้วเนาะ
จ้า
ท่านผู้ชม
ราคาจะตัน
6556นี่บ่มีเลยเนาะ มีบ่ลูก
บ่มีค่ะเหมือนเลยค่ะ
นั่นแล้วบ่มีเลยท่านผู้ชม6556นะคะเป็นเลขที่ขายดีนะคะ ส่วน8998ล่ะคะลูก 8998ก็ขายดี
ขายดีขึ้นกันค่ะ
ก็หมดเหมือนกันเนาะ
จะอยู่5ใบค่ะ
อ๋อเหลือ098
ค่ะค่าแบ่งไปเหลือแค่นี้ค่ะ
5 ใบเท่าไหร่ละคะ
5ใบตอนนี้ก็750 บาทค่ะ
อ๋อ750 บาทเนาะโอเคแต่หนึ่งอะไรเนาะเดี๋ยวเด้อลูก
ค่ะ
<laughs> คุณแม่ก็ลืมคือกันค่ะ ค่ะ เอาแล้วบ่
565ไม่เป็นจริงๆเหรอ 5665
อ๋อมาอันนั้นเขาเอาซื้อไว้แต่เมื่อคืนนี้นะคะตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ
อันนั้นแบ่งแล้ว เอาไปได้8 ใบเอาอันนี้จะเอาไว้
ค่ะจ้า
เราอ่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีจ้าแผงนี้เป็นไง6556ค่ะ โอ้โทเท่าไหร่คะ
2,300ค่ะ
อ๋อ2,300เนาะ2,300ค่ะ สาวดำพารวยก็
จ้า
นี่นะคะ เลขสาวดำพารวยนะคะ เป็นเลขที่ปู่นะคะ ปู่ให้มานะคะ ตอนนี้สาวดำก็จะมาจ่ายตังค์นะคะ ค่ะ ค่ะ นะคะ ตอนนี้สาวดำพารวยก็อยู่ที่หน้าธนาคารกรุงไทยนะคะหน้าธนาคารกรุงไทยนะคะ ก็ตอนนี้สาวดำก็ได้แล้วนะคะแฟนคลับจะได้ทุกท่าน อันนี้คือเป็นเลขของปู่ที่วัดจุมศรีนะคะ จุมศรีวนารามนะคะปู่ ปู่ชีปะขาวนะคะ นี่เป็นเลขดังนะคะ แต่เป็นด้วยคงจะเป็นพระบุญวาสนาสาวดำนะคะ ได้มาตั้ง6556เลยนะคะนี่นะคะแฟนคลับที่รักจ๋า สาวดำได้แล้วนะคะอุ้ยขนลุก ขนลุกนะคะโอ้ย อุ้ยโอ้ย แฟนคลับที่รักจ๋าสาวดำจับอันนี้ที่เป็นของวัด จุมศรีวนารามนะคะ ของปู่ชีปะขาวนะคะ ที่ให้เลขสาวดำพารวยมานะคะ5665ตอนนี้สาวดำก็จับเลขอยู่นะคะ แต่ว่า ปู่
308 68
แฟนคลับที่รักจ๋า
บ่มีค่ะ
สาวดำพารวยขนลุกขึ้นทั้งตัวเลยนะคะขนลุกตั้งแต่ เท้าจดหัวเลยนะคะ เป็นเหมือนวันที่สาวดำไปจุดธูปขอปู่นะคะ ได้มา165แล้วก็956นะคะแฟนคลับที่รักทุกท่าน ได้แล้วนะคะ วันนี้เปิดมาทราบว่าเป็นอะไรนะคะ สาวดำหยิบขึ้นมา2ชุดนะคะ6556ขนลุกทั้งตัวเลยค่ะ แฟนคลับที่รักจ๋า เพราะสาวดำได้อธิษฐานจิตไว้นะคะ บอกว่าถ้าลูกถูกรางวัลที่1ลูกก็จะไปถวายที่วัดจูมศรีวนารามครึ่งหนึ่งค่ะนะคะ อันนี้ถูก30 ล้านก็ไปถวายวัด15 ล้าน ถูก90 ล้าน สาวดำก็ถวายวัด45 ล้านนะคะ สาวดำก็จะต้องพูดไว้ก่อนเพื่อเป็นสักขีพยานว่าสาวดำพูดอย่างนี้ตั้งจิตอธิษฐานแบบนี้จริงๆค่ะ พอมาจับเลข2ตัวนี้ขึ้นมานะคะ สาวดำขนลุกทั้งตัวเลยนะคะขนลุกทั้งตัวเลยตั้งแต่เท้าจดหัวเลยค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่าน เนี่ยค่ะ สาวดำได้เลขนี้นะคะ ได้เลขนี้ค่ะ026 165 382 956นะคะ ก็ได้ สมความมุ่งมั่นปรารถนาที่สาวดำอธิษฐานไว้นะคะ แล้วก็ เลขของปู่นะคะ เลขของปู่ นะคะขอ อนุญาตแป๊บนึงนะคะ ว่าไม่ว่าสาวดำจะต้องดูว่า อยู่ที่ ร้านลูกเขานี่เหลืออะไรบ้างนะคะ สาวดำก็จะหาเอาลอตเตอรี่ตามที่ปู่บอกนะคะ ตามที่ปู่บอกไว้นะคะแฟนคลับที่รักจ๋าดูนะคะ เจอแล้วค่ะแฟนคลับที่รักจ๋าสาวดำก็จะหาเอาตามที่ปู่บอกนะคะ เนี่ยนะคะ ซึ่งปู่ที่บึงกาฬนะคะ ปู่ที่บึงกาฬค่ะ ท่านให้มาแล้วนะคะ ท่านให้สาวดำมาตั้งแต่ตี 4แต่สาวดำไม่รู้เรื่องคงจะหลับสนิทเลยนะคะ เมื่อวานนี้มาหาหมอนะคะ ก็จะมี โอเคจ้ะ ตามนี้นะคะแฟนคลับจ๋าตามนี้นะคะ
ครับ
ค่ะ นี่นะคะแฟนคลับดูเลยนะคะ นี่คือปู่ที่บึงกาฬให้มาตามแบบนี้นะคะ
ได้ลวงใหม่
โอเคจ้ะ
ใบเดียว
โอ้ยสองใบสิ
ครับ
เดี๋ยว
ค่ะ อันนี้แม่จะจ่ายเท่าไหร่เนี่ย
838
1,000ครับ
อ้าว1,000เหรอ
7ใบ
แล้วของเขาได้ไปกี่ใบ
เอาอีกใบหนึ่งนะ
เขาได้ไป 8ใบ 1,200
โอ้อันนี้กี่ใบนะ
15ใบครับมี15ใบเหลือ 7ใบ
แล้ว ตอนนี้เหลือกี่ใบ
7ใบครับ
7 ใบขาย1,000
1,100ครับ
เหรอ
ตัวไหน
ตัวเก่าล่ะ คือเหลือ28
เป็นชุดใหญ่
เนี่ย
อ้าวเลยนะคะ มาจะล้วงตังค์ไม่ได้
ครับ สวัสดีทุกวันครับ
เออ
ได้แล้วนะคะแฟนคลับทุกท่าน นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ หลายๆท่านก็มาหาซื้อก็ไม่ทราบก็จะได้ต่างๆกันไปนะคะ เพราะแต่ละคนก็จะได้เลขมาไม่เหมือนกันนะคะ จะไม่เหมือนกันนะคะ
ลูกสาวแม่มีแอปโอนตังไหม
ก่อนว่าหนูมีตังค์ไหมเอ๊ะ มีจังหวัดเนาะมีเงิน
200
ไม่หนูนี่มีเงินไหม
โอ้ย มีนั่นล่ะ
ชวนซื้อหวย
เหลืออย่างละใบ
เรื่องซื้อ14
<laughs>
พี่คนนั้นไม่มาขายเหรอแม่พี่เมาอยู่ใช่ไหม
เลขก็หมดแล้วค่ะ
อ๋อขายดี
เลขกันหมดแล้วค่ะโอเคเรียบร้อย
ธนาคาร
เรียบร้อยนะคะผมจ่ายตังค์แล้วนะ
ครับ
โอเคจ้ะก็
200มีไหมมีเนาะ
ค่ะ ใครมี68มี68ไหมคะ
จะ86
นู่น68เอามาเลยจ้ะเอามาเลย
250ค่ะ
เอามาเลยเอามาเลยขอโทษนะคะขอ เอามาเลยนะคะ แล้วมี18ไหมคะแต่ว่ามันเป็น68นะคะ67มีไหมคะ
7หมดแล้วค่ะ
67หมดแล้วนะคะ อ่ะเท่าไหร่นะ
250จ้ะ
พอดีนะ
10 บาท
โอเคจ้า
ขอบคุณนะคะ
ค่ะลูก58
58หมดจ้า
58หมดนะคะ58หมดนะคะ อ้าวจะหมดแล้วนี่เนาะ นี่เท่าไหร่คะ
650จ้า ลดอีก
กี่ใบคะ อันนี้กี่ใบคะ
2,400ได้แต่คุณขอ500
อันนี้ กี่ใบ
650
กี่ใบคะ
เหลืออยู่5ใบจ้ะทั้งหมดมันจะ10ใบ
อันนั้นไม่ต้องบอกกันถามแค่อันเหลือ ค่ะ
ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
พี่ไม่เอานี้ไปด้วยอ่ะ
มันเข้าละกี่ใบ
สองอัน 1,300ไปเลย มันจะตกเป็นครึ่งอย่างละครึ่งไปเลยคนเดียวนะเอา คนเดียวก็เอา
ไม่เอา1,200เหรอ
1,200รับมาแล้วจ้ะ เลข85เลขฮอตฮิตอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ ถือไว้เดี๋ยวจ่ายตังค์
ไหนคะไปดูกันได้นะคะ
ค่ะ
มันถามหาหลายช่วงหลังๆมากค่ะ
มันแพงคักคักมันแพงคักคนเนาะ คุณแม่ซื้อไปซื้อขอนแก่นแม่ก็2,000 บาท
เท่าไหร่กันรถได้เท่าไหร่กัน รถได้อะไร โอ้เนี่ย อะไร
แฟนคลับที่รักครับปู่ให้มาแล้วนะคะสำหรับปู่ที่บึงกาฬนะคะ ท่านก็ให้ได้ให้สาวดำแล้ว ตอนนี้สาวดำพารวยก็มาขายคือ18นะคะ เน้นที่สุดเลย18นะคะ แฟนคลับที่รักทุกท่าน18นะคะค่ะ สาวดำพารวยค่ะ ปู่ไลน์มาบอกแล้วในแฟนคลับดูเลยนะคะ
แล้วถ้าเห็นตัวแก่สวย
ค่ะ ค่ะ นี่นะคะ
ติดตามแล้ว
ตัวเน้นนะคะก็คือ18นะคะ ที่ปู่ให้มา18หนักๆเลยนะคะ นี่นะคะก็จะมี ท่านให้มาตอนตี 4แต่สาวดำหลับนะคะสาวดำเพิ่งเปิดเห็นไลน์ค่ะ ตอนนี้สาวดำก็อยู่ที่หน้าแผงนะคะมาหานะคะ มาหาตัวที่ปู่ให้นะคะ ซึ่งปู่ก็ให้มาถูกทุกงวดนะคะ ท่านให้ นี่นะคะแฟนคลับเห็นแล้วใช่ไหมคะ65818นะคะ161นะคะ แล้วก็118นะคะ118แล้วก็176ค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะแฟนคลับที่รักทุกท่าน โอเคจ้ะ
จักเป็นจังได คือทอดอายบ่เศร้า ยามกินข้าว ยังคิดฮอดเจ้าบ่ลืม ยามฝนตกคิดฮอดแฮงนั่งน้ำตาซึม คิดฮอดบ่ลืมบ่เคยลืมลืมอายจักเทื่อ ตกยามมาแลงแห้งคือทอดเจ้าเว้าจริงจากใจ ของลูกผู้หญิงคนหนึ่ง เข้าบ่อนนอน ยังคิดอ่อนซ้อนเจ้าของ น้ำตาไหลนองความหักมันบ่สมหวัง อายไปมีผู้ใหม่ เอาใจเก่งจนอายหลงทาง คิดพ่ออยากสั่งใจเอ้ยสร้างลืมอายบ่ลง จักแม่ เป็นหยังคือเป็นจังซี่กี่เดือนกี่ปีลืมอายบ่ได้ คิดฮอดหลาย ฮักแห้งหลายได้ยิน บ่ ตกยามแมลงแห้งคือทอดเจ้าเว้าจริงจากใจ ของลูกผู้หญิงคนหนึ่ง เข้าบ่นอน ยังคิดอ่อนซ้อนเจ้าของ น้ำตาไหลนองความหักมันบ่สมหวัง อายไปมีผู้ใหม่ เอาใจเก่งจนอายหลงทาง คิดพ่ออยากสั่งใจเอ้ยสร้างลืมอายบ่ลง จากแม่นเป็นหยังคือเป็นจังซี่กี่เดือนกี่ปีลืมอายบ่ได้ คิดฮอดหลาย ฮักแห้งหลายได้ยินบ่ โอ้ โอ้ โอ้โอ้เย